ครั้งละยี่สิบสี่นะวันนี้ผมเตรียมมาถึงเก้าสิบหกก้อน ได้ประมาณสี่คลิกนะขอเจ็ดนะได้เจ็ดขอเจ็ด เจ็ดไป Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยทันใจสายกาชาต้อง Easycard ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับกลับมาอยู่ในซีรีส์ ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในซีรีส์ตีบวกอาวุธของเรานะครับซึ่งเราพักไปนานมากตั้งแต่บวกหกได้ผมก็ยังไม่ได้กลับมาตีเลย จริงๆต้องบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่อยากทำเลยเครียด <laughs> ตีอาวุธนี่แม่งโคตรเครียดเลยนะเพื่อนๆแม่งใช้ทีละยี่สิบสี่ก้อน แล้วก็ไม่รู้จะติดไหมถ้าลงมาเนี่ยหัวใจแทบจะวาย วันนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยว่าผมเตรียมมาทั้งหมดเท่าไหร่ นี่นะครับ ครั้งละยี่สิบสี่นะวันนี้ผมเตรียมมาถึงเก้าสิบหกก้อน ได้ประมาณสี่คลิกนะไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะสี่คลิก เก้าสิบหกก้อนของเราก็โดนเข้าไปแล้ว อ่าหมดแต่ผมคำนวณมาแล้วแหละอันนี้มันไม่ติด ของในตลาดมันขาดพอดีแต่คนจะร้อน มันจะอยู่ที่ประมาณล้านกว่าๆหรือประมาณ หกพัน กว่าบาทเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้สี่คลิกมันจะพาอาวุธฟ้าบวกหกของเราเนี่ยไปถึงบวกเจ็ดหรือบวกแปดได้หรือเปล่า ก็อวยพรให้ผมด้วยนะครับเพราะเป็นซีรีส์ที่ทำนะใจใจเต้นจัดๆเลย แล้วก็อีกเช่นเคยครับมีพี่ๆเพื่อนๆมาให้กำลังใจนะสวัสดีคนดูให้หน่อยครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เราจะเปิดไม่มีเปิดไม่มีปิดนะครับมีอันเดียวจัดหนักกันที่อาวุธเนี่ยแหละว่าจะเจ็ดจะแปดหรือเปล่านะครับเก้าสิบหกก้อน ขอเปิดที่ Contera Channel สามแล้วกัน
ปกติต้องใช้กันแตกไหมครับ
ถ้าเป็นของฟ้าเราจะไม่ใช้การแตกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแตกเราจะไปซ่อมเอา เพราะว่าเจ้าตัวอาวุธฟ้านี่ถ้ารู้สึกว่าใช้การแตกมันจะนี่สิบสองก้อนมูลค่ามันอาจจะมากกว่าที่เราไปซื้อราคาอาวุธขึ้นมาเอง
โอเค
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้การแตกครับเราจะตีไปสดๆเลยแล้วก็จะติดไปสดๆนี่แหละ
วิรอดูเลยครับ
มาอ่านะครับ ครั้งแรกของเราเราจะแบบเดินเข้าไปเออก่อน แต่ก็ใจก็โคตรสั่น มาดูนะครับครั้งแรกของเรานะครับยี่สิบสี่ก้อนกับ อ้าวกดขึ้นลงไม่ได้ด้วยไม่งั้นมันหาย กับอาวุธฟ้านะครับขอบวกเจ็ดนะฮะครั้งแรกไปเลยนะจะได้ถ้าเจ็ดเร็วนะจะมีต่อบวกแปดถ้าท้ายๆอาจจะไม่ต่อนะเพราะฉะนั้นขอเจ็ดนะได้เจ็ดขอเจ็ด เจ็ดไป อือหื
นิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่
ครั้งแรกยังนิ่งใส่เรานะครับยังดีนะบอกเลยว่ายังดีถ้าตกเนี่ย ถ้าตกนี่คืองานช้างเลยนะครับ เป็นภาระต่อสังคมเลยถ้าตกเนี่ย ไม่เป็นไรครั้งแรกไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าครั้งที่สอง ขอบวกเจ็ด จะได้ไหมอีกยี่สิบสี่ก้อนนะเพื่อนๆในครั้งที่สองนะ เอาการแตกออก คือแม่ง คือใจแม่งอย่างสั่นเลยอะแม่งแพง แล้วแม่งติดยากด้วยบวกหก มาครับ ขอบวกเจ็ดก็บวกเจ็ดทีเผลอไปเลยบวกเจ็ดมาบวกเจ็ดมาโอ้โห
โอ้โห มาว่ะ
บวกเจ็ดมานะครับเพื่อนๆ
เอาว่ะเอาว่ะ
เอาว่ะแทนเสองมาว่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะบวกเจ็ด damage ขึ้นมาอีกเท่าไหร่ไม่รู้ลืมดูเลยโทษทีตอนแรกอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าๆมั้งตอนนี้เป็น สองหมื่นหกพัน เกือบจะหกร้อยขาดไปหนึ่ง damage อาวุธบวกเจ็ดมาแล้วฮะตอนนี้ จริงๆอ่ะบอกเลยนะใจอยากจะหยุดตรงนี้มากเลย แต่ในเมื่อมันเป็นวันดีนะบวกเจ็ดมันมา ผมก็เชื่อว่าแปดมันก็ต้องมา ไปครับ จัดออฟให้พอหน่อยมี trick ไหม
ขอให้โชคดีครับ
ขอ
แปดง่าย
ขอบวกแปดได้บวกแปดนะครับ อาวุธฟ้าของเรา
ๆได้แน่นอนครับ
ขอบวกแปด ให้บวกแปดมาหน่อยเฮ้ยบวกแปด
โอ้โหสวยสัส
บวกแปด โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห บอกเลยนะครับว่า
นี่มันตำนาน
บวกเจ็ดถึงบวกแปดใช้ทั้งหมดสามคลิกวันนี้พกดวงมาโคตรเต็มกระเป๋าเลยครับเพื่อนๆ
โอ้อย่างเอา
โอ้โห บอกเลยว่าคลิปนี้สุดยอด สุดยอดไปเลยครับดวงของเราวันนี้สุดยอดจริง ผมผมไม่มีคำไหนจะพูดเลยอะคือแบบตื้นตันมากว่ากะจะบอกเพื่อนๆเลยว่าก่อนตีโคตรเครียดแบบเครียดจริงๆอะ โอ้โห อาวุธฟ้าบวกแปดครับเพื่อนๆ damage ตอนนี้ยืนเมืองสองหมื่นแปด
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงนะครับ มาแบบนี้ ซีรีส์หน้าผมจะมาตีประดับทองบวกเจ็ดให้เพื่อนๆดูนะฮะเราจะได้อัพกด refine ขั้นสองกันแล้วโอ้โห วันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มสามคลิกมาเจ็ด แปด ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วฮะ โอ้โห โล่งไม่มีคำจะพูด ดีใจครับหวังว่าเพื่อนๆจะโชคดีแบบนี้นะ คลิปนี้อาจจะเร็วไปหน่อย แต่ก็ยังไงขอบคุณคนดูมากนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมาเดี๋ยวจะมาต่อกันในซีรีส์แหวนทองบวกเจ็ดแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเรานะ แล้วรอดูคลิปต่อไปได้เลยไม่พลาดแน่ๆต้องมาเจอกันครับสวัสดีครับ